ปแบบเราต้องคำนึงถึง เห็นไหมครับ รูปแบบเราต้องคำนึงถึงด้วยนะว่าเราต้องรู้ว่ามันมีรูปแบบอย่างไรแล้วก็กลับไปหานบีด้วยแต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ถ้าหากว่าเรากลัว นบีสอนยังไงอัลลอฮุมมะให้เรากล่าวอย่างนี้อัลลอฮุมมะลายะตีบินฮัสนาติอิลลาอันตะโอ้อัลลอฮ์ ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่เอาความดีมาให้เราได้สักคนเดียว อิลลาอันตะนอกจากใคร นอกจากอัลลอฮ์ วะลายะตีบิสซัยยิอาติอิลลาอันตะและไม่มีใครเอาความชั่วความอัปมงคลใดๆมาให้พวกเราได้แม้แต่คนเดียว นอกจากอัลลอฮ์ ลาเฮาละวะลากูวะตะอิลลาบิกะ ไม่มีพละกำลังอำนาจใดๆพลังใดๆนอกจากพลังนั้นเป็นพละกำลังพลังของ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ไง หะดีษก็มีสอนอัลกุรอานก็มีสอนนะครับว่าให้นบีเนี่ยทำยังไง อินนะกะลาตะฮดีอิลาซิรอติลมุสตะกีมมุฮัมมัดเจ้าเองนั่นแหละเป็นผู้ที่จะสอนทางนำเอาทางนำไปให้กับ ที่เที่ยงตรงนั้นไปให้กับเขา สรุปแล้วนะครับ เราจะได้ทางนำที่ ไม่หลงอัลกุรอาน ทางนำที่ไม่หลงอยู่ในซุนนะห์แต่ทำไมยังมีหลายคนที่เรียนกุรอาน แล้วก็หลงเรียนซุนนะห์แล้วก็ หลง นะครับ อ่าเรียนกันแบบไหน เข้าใจกันแบบไหนเพราะเราไม่เข้าใจเหมือนกับที่ชนในยุคสลัฟุศศอและห์เขาเข้าใจ